คนมากมายหลากหลายความคิดเรียนรู้ชีวิตเราอยู่ร่วมกันเรื่องวุ่นวายมากมายอยู่ในนั้นไม่รู้จะหันไปพึ่งใครจำครงังผู้คนมากมายปัญหาทุกอย่างคลี่คลายด้วยประชาธิปไตยแผงตากงการสีตลาดวิธีประชาธิปไตย สนึกปประชาไตธิตยเจ๊ไขาอาการดีขึ้นแล้วนี่ครับทานยาตาที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวก็หายพี่ทำดีแม่ไข่สวัสดีครับวันนี้ที่โรงเรียนมีเลือกหัวหน้าห้องผมก็สมัครเป็นหัวหน้าห้องกับเขาด้วยเพีงเหรอลูกเพ่งๆแบบลูกอะ่ะต้อได้เป็นหัวหน้าห้องแน่แนๆเลย <c oughs> อุ้ยแม่ไขมีเพื่อนยกมือเลือกผมปไปไมปหมดเลยแล้ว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 ่ว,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 วันลูกแม่เป็นหัวหน้าห้องทุกคนลูกเจได้เป็นหัวหน้าห้องจ้าเดี๋ยวครับแม่ไขผมไม่ได้บอกสักหน่อยว่าได้เป็นหัวหน้าห้องอะ่ะพอดีเพื่อนอีกคนนึงมีคนเลือกเยอะกว่าผมผมก็เลยได้เป็นรองหัวหน้าห้องแทนนะครับ ลูกก็แต่จะว่าไปก็น่าเสียดายนะลูกออกจาเก่งฉลาดน่าจะได้เป็นหัวหน้าห้องจงอริงไหมคะคุณทำดีเจ๊ไข่ครับจะตำแหน่งเล็กหรือใหญ่ทุกคนก็มีความสำคัญเท่าๆกันน้องกันได้เป็นรองหัวหน้าห้องก็น่ายินดีแล้วนี่ครับแต่ถึงยังไงเจ๊ก็เสียดายอยู่ดีนั่นแหละเจ๊อยากมีลูกเป็นหัวหน้าห้องนี่นาผมขอโทษนะครับแม่ไนขะ่ ปองแปงมาเข้าห้องตรวจได้แล้วครับอาํารีรื้ออาการเหงื่อหน่อยสิรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยได้เลยครับเฮียต๋งแต่ผมขอรู้อาการปองแปงก่อนนะครับแล้วอาปองอาแปงพวกขอตัวลกองไล่ไม้เฮียต๋องรอก่อนนะจ๊ะพอดีพวกเราอ่ะต้องรีบหาหมอแล้วไปทำงานต่อนะจ๊ะอ้พวกลือขับแขวิ่งมอเตอร์ไซค์ ส่วนอัวเป็นเจ้าของตลาดเวลาของอัวมีข่ากว่าเยอะอาทำลีตัวอัวก่องเลยอ้วนรีเอองั้นพวกเราให้เฮียตงตรวจก่อนก็ได้จ้ารีมากมากต้องอย่างงี้สิอาป๋องอาแปงหรือแปงผู้น้อยต้องเียมตัวไม่ได้หรอกครับเฮียตงใครมาก,ก่อนก็ได้ตรวจก่อนครับเฮียตงรอสักครู่นะครับอาทำลีหรือจะไม่อ้ววตัวกองใช่ไหม ป๋องแปงเชิญที่ห้องตรวจครับไม่ไม่รายหลังใจอ้วนเลยว่าไม่งอหรอกไปตรวจที่อื่นก็ได้เอาละเชิญตรวจได้แล้วครับป๋องแปงพวกเราขอบคุณมากเลยนะจ๊ะที่ให้พวกเราตรวจก่อนไม่หรอกครับผมแค่ทําตามสิ่งที่ถูกต้องป๋องแปงครับในสังคมเราทุกคนเข้าเทียม ต่อหน้าต้องต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของตัวเองอย่าให้ใครเข้ามาละเมิดได้นะครับพี่ทําดีครับจริงหรือเปล่าที่เวลาของคนเรามีค่าไม่เท่ากันคนที่มีตําแหน่งใหญ่โตกว่าเวลาของเขาก็มีค่ามากกว่าคนอื่นใช่ไหมครับไม่จริงเลยครับเวลาของทุกคนมีค่าเท่าๆกันและคุณค่าของทุกๆคนก็มีเท่าๆกันด้วยครับ้องการดูสิครับเตียตงเป็นถึงเจ้าข,ของตลาดแต่กลับไม่เคารพกฎร,ระเบียบใช้อํานาจมาละเมิดสิทธิ์ของคนอื่น เพราะคิดว่าตัวเองมีความสําคัญว่าคนอื่นเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นน้องการไม่ต้องเสียใจเลยที่ไม่ได้เป็นหัวหน้าห้องเพียงแค่น้องการทําหน้าที่เราหัวหน้าห้องให้ดีที่สุดตามที่เพื่อนเพื่ออีกหลายคนไว้ใจให้น้องการรับตําแหน่งก็พอแล้วครับครับผมสัญญาผมจะทําหน้าที่รองหัวหน้าห้องให้ดีที่สุดเลยลูกกันแม่ไม่เสียดายที่ลูกไม่ได้เป็นหัวหน้าห้องแล้วล่ะจ้า ขอแค่ลูกเป็นคนดีทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีแม่ก็ภูมิใจแล้วขอบคุณครับแม่ไข่ท่านผู้ชมครับจิตสำนึกประชาธิปไตยเริ่มได้ที่ตัวเราเองครับการเคารพในสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคการรักษากฎระเบียบการเคารพเสียงส่วนใหญ่และการอดทนต่อความคิดเห็นที่แตกต่าง คือรากฐานที่สําคัญของการสร้างสังคมประชาธิปไตยนะครับสุจริตโปรง่งใสและเที่ยงธรรมสมัชิกงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต